สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ อาทิตย์ถึงเสาร์นะคะ ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคมนะคะ การงานการเงินแล้วก็สุขภาพของคนที่เกิดในแต่ละวันจะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันที่วันแรกเลยนะคะ ก็คือวันอาทิตย์นะคะ การงานของคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานนะคะ จากเจ้านายนะคะ แล้วนะคะอาจจะมีการได้เดินทางนะคะ เกี่ยวกับสายงานของคุณด้วยนะคะ แต่ว่าการเดินทางนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะ ก็ ให้ระมัดระวังเรื่องไวรัสโควิด -19 นะคะ แต่ดวงอุบัติเหตุอะไรก็ ไม่มีนะคะ ในที่ทำงานนะคะ ถือว่าดีนะ ต่อไป การเงินนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคมนะคะ มีโชคลาภเล็กน้อยนะคะ ก็พอที่จะเสี่ยงโชคได้นะคะ ส่วน การเงินภาวะการเงินอยู่ในระดับที่ พอใช้นะคะ พอใช้ถึงดีนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่อง ไวรัสนี่แหละนะคะ เพราะช่วงนี้กำลังระบาดหนักเลยนะคะ เป็นการทำนายนะคะคร่าวๆนะคะของดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานดีการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องไวรัสโควิด -19 นี่แหละนะคะ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็มาถึงดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในดวงชะตา ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคมนะคะ การงานของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องให้วิตกกังวลนะคะ มีเรื่องน้อยๆในที่ทำงานนะคะทำให้คนวันจันทร์ไม่ค่อยที่จะมีความสุขในที่ทำงาน แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ ส่วนเรื่องการเงินให้ระมัดระวังทรัพย์สินของท่านนะคะ ระวังนะคะ จะถูกขโมยนะคะ โจรขึ้นบ้านหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็ให้ระมัดระวังตรงจุดนี้เลย เพราะว่าสภาวะการเงินในสัปดาห์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะได้ไพ่แย่มากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ ระมัดระวังไวรัสโควิด -19 เลยนะคะ การงานมีเรื่องให้วิตกกังวล แต่ก็สามารถแก้ไขอะไรสถานการณ์อะไรไปได้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินให้ระมัดระวังทรัพย์สินของท่านจะถูกขโมยนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ ไวรัสนี่แหละที่เราต้องระมัดระวังนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ 10 ถึง 16 พฤษภาคม กดติดตามด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ การงานการเงินของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคม การงานดีการเงินปังมากเลยนะคะ เสี่ยงโชคได้เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็เตือนทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ประเทศไทยค่อนข้างที่จะมีผู้ติดเชื้อเยอะนะคะ วันละ 2,000 คนตายก็ 30 กว่านะคะ ก็ยังไงก็ให้ดูแลสุขภาพนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ของคนเกิดวันอังคาร การงานดี การเงินดี ส่วนสุขภาพก็ถือว่าก็ให้ดูแลตัวเองนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธนะคะ การงานของคนวันพุธนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ทั้งได้รับความสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานนะคะ อะไรต่างๆ ถือว่าบรรยากาศในที่ทำงานของคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็ มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภก็ไม่น่าจะมีนะ ส่วนก็มีให้จับจ่ายใช้สอยบ้างนะคะ ไม่ถึงว่ากับขัดสนนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะโควิด -19 นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธในช่วงวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคม การงานดี การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอย พอสมควรนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ดูแลตัวเองนะคะ ให้ปลอดภัยจาก ไข้นะคะ ไวรัสโควิด -19 นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคมนะคะ ดวงการงานของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ ถือว่านะคะ มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจในที่ทำงานนะคะ ทั้งได้รับการกดดันจากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานนะคะทำให้คนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ก็ให้มีสติรับมือกับทุกปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ มีคนอุปถัมภ์พอสมควรนะสำหรับคนวันพฤหัสนะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ตัวเองจาก โควิด -19 นะคะ ก็ต้องเตือนทุกวันเลยนะคะ ในช่วงนี้นะ ก็ถือว่าเป็นการทำนายคร่าวๆของดวงชะตาวันพฤหัสนะคะ ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 พฤษภาคม 10 ถึง 16 พฤษภาคมนะคะ การงานได้รับความกดดันจากเพื่อนร่วมงาน จากเจ้านายนะคะทำให้คนวันพฤหัสรู้สึกแย่ในที่ทำงานมากๆนะคะ การเงินก็ถือว่าโอเคอยู่ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ดูแลตัวเองนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ต่อไปนะคะถึงวันคิววันศุกร์แล้วนะคะ ดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะคะ 10 ถึง 16 พฤษภาคม การงานการเงินของคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังนะคะ ก็ให้รักษาตัวเองนะคะ ให้ปลอดภัยจาก ไวรัสโควิด -19 นะคะ เตือนทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ในประเทศไทยนี่ก็ค่อนข้างที่จะ แย่พอสมควรนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ดวงชะตาวันศุกร์ค่ะ การงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ในสัปดาห์นี้ 10 ถึง 16 พฤษภาคมนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ต่อไปก็ถึงคิววันเสาร์แล้วนะคะ ดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในช่วงวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคมนะคะ การงานนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะคะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้นะคะ ทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้านายให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพขอโทษค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันเสาร์ให้ระมัดระวังการสูญเสียทรัพย์ การถูกขโมยนะคะ ระวังขโมยขึ้นบ้านนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้รักษาตัวเองนะคะ ให้ห่างไกลจากโควิด -19 นะคะ ก็เตือนทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะคะ เรื่องสุขภาพก็ สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ปกตินะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำนายคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ วันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคม การงานดีค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนี่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียทรัพย์นะคะ ระวังโจรขึ้นบ้านนะ แล้วก็เรื่องสุขภาพก็ ให้ห่างไกลจากไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็ถือว่าทำนายครบ 7 วันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ